รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 1 นายอารมณ์ จารุทรัพย์สดใส ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนโนนศิลาสว่างวิทย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารสถานศึกษาและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายของทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้อง หลักสูตรสถานศึกษา มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่ม พัฒนา และจัดทำหลักสูตร มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ ติดตาม การใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศ ติดตามและประเมินผล การใช้หลักสูตรมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนดครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานและนำไปปรับปรุง นิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการริเริ่มพัฒนา ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีผลการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษาตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาโดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินการ และมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษา ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้ง 5 ขั้นตอน 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ตามหลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ได้แก่ ระบบ QR Code โนนศิลา โดยปรับใช้กระบวนการคุณภาพ PDRCAS ตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย จัดทำบันทึกข้อตกลง MOU สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครูและผู้ที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนได้รับการพัฒนาได้แก่บริบทโรงเรียน ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียนและปลอดภัย 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพสามารถนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเผยแพร่แก่สถานศึกษาใกล้เคียง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายที่ตั้งไว้ ปรับวิธีเรียน เปลี่ยนวิธีสอนอย่างหลากหลาย สไตล์เลิงสุขสว่าง วิธีการดำเนินการให้บรรลุ โรงเรียนได้ดำเนินการประชุมเพื่อระดมความคิดร่วมกันในการปรับเปลี่ยนวิธีการสอนอย่างหลากหลาย โดยมีวิธีการดังนี้ 1. ปรับเวลาการเข้าเรียน โดยแทรกกิจกรรมการนั่งสมาธิก่อนเข้าเรียนทุกเช้าทุกวัน 2. ปรับตารางเรียนตารางสอนโดยภาคเช้าเรียนสาระหลัก 5 วิชา ประกอบด้วยภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และสังคมศึกษา ส่วนภาคบ่ายบูรณาการรายวิชารอง 3. ปรับวิธีการสอนภาคบ่าย เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขและกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ โดยเน้นการฟัง พูด อ่าน และเขียน บูรณาการกลุ่มแบบพี่ช่วยน้องหรือเพื่อนช่วยเพื่อน 4. นิเทศติดตามตรวจสอบการดำเนินการทุกสัปดาห์ โดยผู้บริหารและงานวิชาการ สอบถามความพึงพอใจจากผู้เรียนและผู้สอน ตลอดจนความต้องการด้านสื่อและเทคโนโลยี ประเด็นท้าทายปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ระบบ QR Code โนนศิลา มีจุดประสงค์เพื่อนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียน ด้วยกระบวนการบริหารคุณภาพแบบ PDRCAS ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 เป็นระบบการใช้เทคโนโลยี การสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ของโรงเรียน ซึ่งในเว็บไซต์โรงเรียนก็จะประกอบด้วย เอกสาร ข้อมูลสารสนเทศของกลุ่มงานทั้ง 4 กลุ่มงาน เพื่อความสะดวกในการใช้งาน ที่คุณครูสามารถสแกนเข้าใช้งาน ดูข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา เป็นการลดปริมาณกระดาษ ประกอบกับการใช้ระบบ RTC เพื่อบันทึกข้อมูลอุณหภูมิของนักเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 และยังเป็นการบันทึกสถิติการมาเรียนของนักเรียนด้วย จากการดำเนินงานการบริหารโรงเรียนด้วยระบบ QR Code โนนศิลา โรงเรียนโนนศิลาสว่างวิทย์ สามารถดำเนินการจัดทำ QR Code ในการบริหารจัดการได้อย่างครอบคลุมทุกกลุ่มงาน และมีความพร้อมที่จะใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรงเรียนให้ดียิ่งขึ้น สอดคล้องตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 ส่งเสริมผู้เรียนให้มีความรู้มีทักษะในด้านการใช้เทคโนโลยีต่อไป